ฮะ เดี๋ยว ตกลงกลุ่มไหน อ่ะเราเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้ข้างบนลงมาแล้วเราขึ้นไปแล้วก็จบแล้วก็ไปที่พระอุโบสถแล้วก็จบเลยโอเคไหม โอเค อ่ะเรามาที่หิน เห็นเห็นเส้นเห็นเส้นเห็นเส้น หินตัวนี้ นักเรียนคิดว่า เวลาเรามองไปแล้วแล้วเกิดมโนภาพ imagination you know you open imagination you have an idea you have a belief you have a ceremony this uh, you can you can conclusion คุณสามารถสรุปได้ไหมคะว่าเป็นอะไร What is this? This naga, right? This naga, right? Oh, this only one, this have a naga. This only one, this have a elephant. นากาคือพญานาค What is this? อาจจะเป็นลูกของพญานาคก็ได้ ใช่ไหมคะ เออ เราไม่รู้ ฉะนั้น หินตัวนี้นะคะที่เรานำมาเพื่อให้มาเป็นปรัชญาสอนธรรมแก่คนที่มาเห็น เพื่อให้เขามองเป็นภาพจินตนาการต่างๆว่า ไอเนี่ยมันคืออะไร บางคนจะมองเห็นเป็นพญานาค บางคนจะมองเห็นเป็นงวงช้าง บางคนจะมองเห็นเป็นช้าง บางคนจะมองเห็นเป็น เป็นเป็นอะไร เออบางคนก็มองเห็นเป็นก้อนหินนะอ่าแต่โดยส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนจะมีความเชื่อในเรื่องของ อ่า yes believe to Naga นะคะ โอเค นี่คือพญานาคนะ แต่มันก็เป็นเพียงแค่จินตนาการเท่านั้น โอเค เราไปหา หา
คือผมได้หินมาแบบนี้แต่พอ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 เอามือขูดก็จะเป็นอย่างนี้ข้างใน
ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่แต่แต่แรกนึกว่าเขาทำสี อันนี้อันนี้ธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ เขาเอามาแบบนี้เลย
ว้าว
ก้อนๆเลย
คือได้มาแล้วพอเห็นข้างในอย่างนี้เลยขาว
แล้วก็ฉาบไว้หรือเปล่าหรือไง ก็ไม่ทราบแต่เห็นเขายกมาเป็นก้อนๆนะ
อ๋อแต่ถ้าเขาทำสีก็คงจะไม่ได้ไม่ใช่หรอก
ค่ะ ค่ะเขาไม่ได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่
<laughs> โอเค ฮะ ใครมองเห็นเป็นโทนี่ โทนี่จาเหรอ เธอนี่มีจินตนาการระดับสูงจริงๆเลยนะไปเราไปหาพระแม่สิริมหามายากัน
จับได้ ฟังฟังพี่พาฟัง
เออโอ้ย อะไรนะ มันมีน็อตอยู่ด้านในเขาขึงเอาไว้ไงลูก ขึงเอาไว้ไม่ให้มันตกแล้วเพื่อหนูจะแอบยกไปบ้านไง เออ เดี๋ยวให้ทางข้างบนเขาลงมาก่อนนะลูก เราต้องให้ข้างบนเขาลงมาก่อนนะคะ โอเคอ้าวเรารอบพระนางสิริมหามายายืนอยู่ข้างหน้านะคะ <coughs> อ่า มา
ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็น
โอเคนะคะสิ่งที่เรามองเห็นนี่คือพระองค์เป็นใครคะ เป็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มารับบทบาทเป็นมารดาหรือเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าดังนั้นคนที่จะมาคลอดพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องมีความพิเศษยังไงคะ เวลาอยู่บนสวรรค์จะต้องเป็นอะไรเอ่ย ไม่เวลาแม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยนะคะต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวเท่านั้น นะเพราะแม่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่บนสวรรค์เป็นเทพบุตรเป็นผู้ชายนะคะแต่ทีนี้พอเวลาพระพุทธเจ้าจะลงมาเกิดแล้วทีนี้ไม่สามารถไปอาศัยท้องใครได้เพราะว่าเขาต้องการคนมีบุญเท่านั้นที่จะมาอุ้มท้องพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะฉะนั้นมีมหามายาคนนี้องค์นี้นะที่เป็นคนรักษาศีลห้าแบบบริสุทธิ์มากแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลจนไม่มีความด่างพร้อยแล้วท่านก็เลยอธิษฐานจิตเป็นผู้หญิงแล้วก็ลงมาเกิดในสักยราชแล้วก็เป็นเจ้าหญิงนะยโสธราพิมพาขึ้นมาก็ได้แต่งงานกับพระเจ้าสุโธทนะแล้วก็มามีครอบครัวกันแล้วก็ออกลูกมาแล้วพระพุทธเจ้าก็มาเกิดในตระกูลนี้นะคะหลังจากที่พระพุทธเจ้ามาปฏิสนธินะคะได้เก้าเดือนนะคะหลังจากที่ทำเรื่องคลอดพระพุทธเจ้าเสร็จสับเรียบร้อยเสร็จแล้วพระนางสิริมหามายาอยู่ได้กี่วันเอ่ย เออ ใครสอนสังคมครูคนไหนสอนสังคม พระนางสิริมหามายาอยู่ได้แค่เจ็ดวันวันที่เจ็ดพระนางสิริมหามายาเทวีก็ทรงอะไรคะทรงสิ้นพระชนนะคะสวรรคตนั่นเองนะคะอ่าหลังจากที่พระนางสิริมหามายาสิ้นพระชนเสร็จแล้วท่านก็ดวงจิตของท่านก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์คืนก็เป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคนมีบุญแล้วโดยส่วนมากเขาไม่ให้อยู่บนโลกมนุษย์นานนะคะเขาจะไม่อยู่บนโลกมนุษย์นานแน่นอนเขาจะรีบมาทำหน้าที่ของเขาเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเกิดของเขาเลยเพราะว่าโลกของเรามันยังมีอีกโลกอื่นนะคะไม่ใช่แค่โลกมนุษย์เท่านั้นนะคะยังมีอีกโลกอื่นๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะที่เป็นทั้งสถานที่ที่ดีและสถานที่ที่ไม่ดีดังนั้นเรามาเรียนรู้กันว่าท่านคนนี้มีนามว่าอะไรคะ พระนางสิริมหามายาเทวีเป็นพระมารดาของเจ้าชายสิทธัตถะพระเจ้าชายสิทธัตถะพระราชกุมารเกิดขึ้นมาแล้วก็ก้าวได้เจ็ดเก้าแล้วก็เวลาท่านโตเป็นหนุ่มท่านได้แต่งงานกับพระนาง ยโสธราพิมพานะคะแล้วก็ออกลูกมาเป็นพระราชกุมารมีนามว่าพระรา หุล ราหุลแล้วพระราหุลเนี่ยตอนพระพุทธเจ้าออกไปบวชแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้วพระนางยโสธราพิมพาให้ไปขอพระราชสมบัติจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประทานการบวชให้กับองค์ราหุลจากนั้นองค์ราหุลลูกชายของพระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นสามเณรรูปแรกในโลก เป็นสามเณรรูปแรกในโลกที่ถือศีลสิบแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะแล้วพระราหุลเนี่ย มีอายุเท่าไหร่คะ โอ้ตั้งเป็นร้อยปีเลยนะพระราหุลอายุร้อยยี่สิบปีเลยนะเออแล้วพระราหุลเนี่ยทรงไปตายที่ไหนคะ พระราหุลอธิษฐานจิตเหาะขึ้นไปแล้วก็ไปไหม้ตนเองอยู่บนกลางอากาศนะคะจนกลายเป็นกระดูกแล้วก็เป็นเถ้าถ่านอยู่บนอากาศนะคะเป็นพระราหุลนะคะอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วฉะนั้นคนเป็นพระอรหันต์จึงไม่ใช่ธรรมดาแล้วดังนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเวลาใครเอาขาไปพาดพระพุทธรูปไปด่าพระพุทธรูปหรือไปแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดีต่อพระพุทธรูปเนี่ยชาวพุทธเราถือว่าเป็นอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะความไม่เหมาะสมนี้ถือว่าเป็นบาปไหมคะนักเรียน อ่าเป็นบาปแม้แต่เราไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์เราไปดูถูกศาสนาคริสต์ก็เป็นบาปเหมือนกันถ้าเราไม่ได้นับถือศาสนามุสลิมเราไปดูถูกศาสนาเขาก็บาปเหมือนกันดังนั้นนะคะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธไม่ควรดูถูกศาสนาหรือความเชื่อใดๆในโลกนะคะถ้าเราเป็นชาวพุทธที่ดีเราก็ต้องปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีโอเค Are you understand? Yeah, okay, let's go to uh, symbolic uh, Atulo Mahadera uh, Dun Atulo. Okay, let's go now.
มีใครมองเป็นเหมือนผมไหมอ่ะ
อะไรลูก
ผมมองเป็นรูปปั้นอ่ะ
เออก็มันเป็นรูปปั้นไง เออหนอใส่อิ๋วมาเกิดนี่ไป อ่าค่อยๆเดินนะคะ อ่าจุดสุดท้ายก็ไม่สุดท้ายดีเดี๋ยวเราอาจจะได้ขึ้นโบสถ์ด้วยนะคะจุดของเรานี่ก็คืออุทยานหลวงปู่ดูลอตุโลวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะเป็นอุทยานนะคะเป็นอุทยานนะคะที่ตั้งขององค์หลวงปู่ดูลอตุโลนะคะถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ในขณะนี้นะคะ องค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ในขณะนี้นะคะนักเรียนโดยรอบนะคะก็จะมีเป็นสนามหญ้านะคะทางขึ้นนะคะก็จะประกอบด้วยโคมไฟแล้วก็ประกอบด้วยพญานาคศิลปะสมัยขอมนะคะพญานาคมีกี่หัวเอ่ย รู้หนูดูหน่อยสิลูกนั่นน่ะนั่นน่ะกี่หัวน่ะเขาชูมาให้เราเห็นอยู่นั่นน่ะ ห้าหัวนะคะดังนั้นนาคนะคะนาคในศิลปะขอมนั้นโดยมากมัก โดยมากมักจะสร้างห้าหัวนะคะอ่าจะสร้างห้าหัวนะคะ โอเคอันนี้ก็คือ อ่าหลวงปู่ดูลอตุโลนะคะอ่าเวลาเรามาสักการะบูชาก็สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็ขึ้นมาก็สามารถจุดธูปเทียนแล้วก็ปักเอาไว้นะคะข้างหน้านี้เลยนะคะเป็นกระถางทองนะคะอันนี้บริจาคโดยผู้ว่า ผู้ว่าราชการนะคะผู้ว่าราชการนี่สร้างโดยผู้ว่าราชการนะคะ ไม่ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะลูกอันนี้ก็จะเป็นสีทองนะ อ่าจะเป็นสีทอง อันนี้ก็คือองค์หลวงปู่ดูลอตุโลนะคะ อ่าทีนี้เราจะทำการสักการะหลวงปู่ดูลโดยการประนมมือแล้วก็สวด สวดอิติปิโส เดินรอบ ถ้าใครไม่เดินรอบนี้ไม่ผ่านนะคะ โอ้มีพญานาคด้วย